กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบครูรู้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านนะคะ ก็จะมาส่งการบ้านในหัวข้อเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ก็คือเรื่องก็จะมีอยู่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งศีลที่ว่าไม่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 ทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ แล้วก็มาตั้งศีลมื้อเดียว เรื่องมันก็จะมีอยู่ว่าทุกวันศุกร์เนี่ยค่ะ ทุกวันศุกร์ก็คือพ่อของลูก จะเรียกว่าพ่อของลูกแล้วกันนะคะ เพราะว่าได้แยกกันอยู่ แปดถึงเก้าปีแล้ว แต่ความสัมพันธ์ก็คือยังต้องมาใช้ชีวิตทุกวันศุกร์เนี่ย เพื่อลูก เราไม่ได้ทะเลาะวิวาทนะคะ ตั้งแต่แยกย้ายหรือว่าหย่าร้างกัน ความสัมพันธ์ก็ยังก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วทีนี้เรื่องก็ก็มีอยู่ที่เราเนี่ยค่ะ เราไปชิงชังรังเกียจเรื่องเรื่องเนื้อสัตว์ที่ว่าเราเนี่ยลดละได้แล้ว แล้วมันก็จะต้องมาคิดเมนูนะคะ โดยที่วิบากเข้าเนี่ย ในการทำอาหารเนี่ย มันก็จะไปคิดไอ้ตรงที่ว่าเนื้อสัตว์นี่แหละ ที่เราที่เราไม่กินแล้วอ่ะ ว่าเราจะทำยังไงดี แต่พอเรามามาลองล้าง มาลองมาลองคิดดูว่าเราติดอะไร เราชิงชังอะไร ในเมื่อเมื่อก่อน เราก็ยังกิน แล้วในเมื่อเราไม่อยากกินน่ะ แต่คนรอบข้างเขาอ่ะ ยังไม่รู้ต่างหากว่าเราทำอะไร เนี่ยพอเรามาแยกตรงนี้เนี่ย ก็เลยเข้าไปดูอาหารของท่านอาจารย์หมอเขียว ดูซิมีตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วเราก็ได้ทำผัดไทย ทำสลัด ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วเขาก็ทานอาหารในวันศุกร์อ่ะ เขาไม่ถามเราเลยว่าทำไมไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ <laughs> วันศุกร์มันผ่านไป ใจเราโล่ง โอ้ย มันติดอยู่ที่เรานี่แหละ ที่เราไปชิงชังเขาว่าเราไม่ทานแล้ว เราก็จะไม่ทำเนี่ยค่ะ พอวางใจนะคะ เดี๋ยวนี้น่ะทำอาหารให้ลูกก็คือ เราก็ตัดไปได้เลยโดยที่เมื่อก่อนยังเขี่ย เขี่ยเข้าเขี่ยออก เดี๋ยวนี้ไม่เขี่ยเลยค่ะ ไม่เขี่ย แต่ก็บอกเขาว่า เออเนี่ย วันไหน วันไหนที่ลูกชายหรือคนรอบข้างอ่ะ เราปรารถนาให้เขาเห็นประโยชน์ที่ว่าไม่กินเนื้อสัตว์ วันนั้นแหละ เขาจะ เขาจะรู้ อันนี้ค่ะ คือมันผ่านไปได้แล้วใจเราก็โล่งนะคะ แล้วทุกวันศุกร์เนี่ย เราก็จะทำอาหารเนี่ย ให้เขาทาน โดยที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลย ดูสิเรายังยังยังช่วยเขาอีกต่างหาก นะคะมันมันอยู่ที่เราค่ะทุกอย่างอ่ะนับนับหนึ่งที่เราแล้วเริ่มต้นที่เราแล้วเราวางใจนี่แหละตอนที่เราวางใจเนี่ย ไม่ชิงชังรังเกียจ กับคนรอบข้างที่เขาทานเนื้อสัตว์อยู่ เนี่ยค่ะก็ขอมาส่งการบ้านและ และขอโอกาสแชร์ให้พี่น้องประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ การจะเป็นอรหันต์ในเรื่องของการไม่รับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ ยังรวมถึงการไม่ชิงชังรังเกียจ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิงชังรังเกียจคนที่รับประทานเนื้อสัตว์อยู่ หรือไม่ชอบใจคนที่ให้เราปรุงอาหารด้วยเนื้อสัตว์อยู่ หรือมีอะไรก็ตามที่ทำให้เราทุกข์ใจเกี่ยวกับเนื้อสัตว์นั้นน่ะ ก็ถือว่าเรายังไม่ผ่านนะคะ
ค่ะ
ไม่ผ่านคือใจไม่ไร้ทุกข์จริง มันก็ยังมีจุดทุกข์อยู่นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นน่ะ โจทย์ครั้งนี้ทำให้อนิตยาได้ได้เจริญขึ้นเลยนะคะ ได้ผ่านได้ผ่านในโจทย์ของเรื่องเนื้อสัตว์เลย เราไม่ชิงชังรังเกียจคนที่ยังรับประทานเนื้อสัตว์อยู่
ค่ะ
และก็
ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ บางทีคนก็คิดมากนะว่าคนคนรับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยเขาไม่รับประทานอาหารมังสวิรัติ
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่นะคะ บางท่านท่านก็เมนูที่มันเป็นมังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์ท่านก็ทาน ท่านก็รับประทานอยู่
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเพียงแค่เราเนี่ยคิดว่าถ้าคนที่ทานเนื้อสัตว์ต้องมีเนื้อสัตว์อยู่ในนั้นเฉยๆ อย่างอาหารภาคอีสานเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าอาหารอีสานหลายชนิดนะ สามารถที่ ก็เป็นเมนูที่คนอีสานทานประจำโดยที่ไม่ได้มีเนื้อสัตว์
ใช่ค่ะคุณรู้
อาจจะมีพวกเครื่องปรุงที่เป็นน้ำปลาน้ำปลาร้าใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ด้วยมันยังมีเค็มอย่างอื่นที่จะใช้ปรุงรสได้นะคะ
ใช่ค่ะคุณรู้ ค่ะ
ซึ่งเมนูเหล่านั้นน่ะท่านก็จะคุ้นชินของท่านที่รับประทานได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องพูดเรื่องว่าไม่ทานเนื้อสัตว์
ค่ะ
แต่ว่าท่านจะไม่ได้รับประทานโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้มีเครื่องปรุง เอ่อ ไม่ได้มีเนื้อสัตว์ในในเมนูอยู่เดิมแล้ว
ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีอีกอย่างหนึ่งมาใช้ประโยชน์จากเมนูครัวหมอเขียวนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ morkeaw dot net ไปที่ครัวหมอเขียวก็จะได้เห็นเมนูหน้าตาดีหลากหลายเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ คนที่เห็นน่ะจะรู้สึกว่าอ๋อน่ารับประทานนะ และท่านก็ ยินดีเต็มใจที่จะรับประทานได้แน่นอนเลยนะคะ อยู่ที่แม่ครัวก็คือคนปรุงมีใจไร้ทุกข์ด้วย
ใช่ ค่ะ
มีจิตใจที่ดีงามอาหารที่ออกมาก็จะรสชาติดี
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีกับอนิตยานะคะ ได้ทำกุศลทุกวันศุกร์เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลี้ยงอาหารไม่มีเนื้อสัตว์กับคนในครอบครัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พี่น้องจะเพิ่มไหมคะ อ่า ถ้าไม่เพิ่ม เพิ่มหรือเปล่าเอ่ย
ขอโอกาสค่ะ
อ่า เชิญค่ะ
อนุโมทนากับ
เจริญธรรมกับพี่ออ
นิตยา ค่ะเจริญธรรมค่ะ อยากอนุโมทนาด้วยนะคะเออจริงๆแล้วอ่ะบางที
ค่ะ
<laughs> การที่เราไม่ทานแล้วทีนี้การที่เราต้องไปปรุงอาหารให้ผู้อื่นเนี่ยเราก็คิดมากไปเองนะคะบางที
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเราทำของเราไปเป็นปกตินะคะ ไม่ไปแยกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ผ่านพ้นไปได้อย่างพ่อบ้านที่บ้านก็เหมือนกันนะคะท่านก็ทานกับเราท่านก็ไม่ได้บ่นนะคะ ส่วนจนกระทั่งวันไหนที่ท่านอยากจะทานเนี่ยท่านก็ไปทานของท่านเองนะ <laughs> ท่านปรุงของท่านเองค่ะ
ค่ะ
คือคือมันมาถึงช่วงหนึ่งถ้าเรามั่นคงในศีลของเรานะคะ ท่านก็จะเกรงใจนะคะท่านจะเกรงใจท่านก็จะไม่ไม่มาบังคับว่าต้องทำให้ท่านรับประทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันก็จะมันก็จะเป็น กุศลของเราเพราะว่าเราต้องต้องเอ่อตั้งใจดีใช่ไหมคะตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนทีนี้พอเราไม่เบียดเบียนเราก็ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยไม่เบียดเบียนจิตวิญญาณของท่านด้วยแล้วเมนูของเราก็มีหลากหลายมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เราที่เราจะทำแบบที่ไม่ต้องต้องมีเนื้อสัตว์ค่ะ
ค่ะ
ก็อนุโมทนาด้วยนะคะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ เมื่อ